เรียบร้อยครับตัวนี้ ไม่เล็กเลย ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย ดูหัว โอ้โห ติดขอบปากด้วย ไม่เล็กนะครับ ตัวนี้โอ้โห นั่นครับ เห็นอะไรไหมครับผมนอนอยู่ตรงนั้น เนี่ยเบ็ดผม สายก็ไม่ตึงแต่อันนู้นสายตึงแล้วก็มารัดหญ้า ครับสวัสดี FC ท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้พา ท่านผู้ชม มาอยู่ตามคลองลากข้างๆนาหรือตามนาข้างคลองนะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมา หาปลาไหลนะครับผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าครับผมว่า จะหมานหรือเปล่าลุยเบ็ดผมก็จะเอามา 2 4 6 8 คัน ผมจะเอาเบ็ดมา8 คันนะครับผม เพื่อที่จะมา หาปลาไหลในนานะครับ และเหยื่อที่จะใช้ในวันนี้ ก็จะเป็น เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ไส้เดือนนะ นี่ เกี่ยวไปเลย เดี๋ยวม้วนๆไปเลย นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะแล้วก็เจอรูไว้แล้วนะ ก็จะหย่อนลงไปในรูเลยครับ นี่ครับ หย่อนไปแบบนี้เลยนะครับ จิ้มดินไว้ เดี๋ยวเขามากินปุ๊บเดี๋ยวเขาจะดึงลงไป พอดึงลงไปปุ๊บมันก็หลุด แล้วก็เด้ง หย่อนไว้ตรงนี้อีกรูหนึ่งนะครับผม นี่ ตรงป่าหญ้านี่นะ นี่ครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวมากินครับ แล้วก็หย่อนไว้ตรงนี้อีกรูนึงครับผม ก็แหย่ไว้ตรงนี้อีกคันหนึ่งนะครับผม นี่ เปลี่ยนจาก คัน มาเป็นไอ้นี่มั่ง เป็นสายมั่งนะครับผม เจอรูไว้แล้วตามนาเลยนะครับผม อยู่ในทุ่งนาเลยนะ โอ้ เอาละครับผม ก็คันนี้หัวทิ่มนะ อยู่ปะ เอาอยู่สิครับนี่ แต้มหนึ่ง อยู่ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมนี่มือดึงนะครับ ใหญ่หรือเปล่า ใหญ่หรือเปล่าโอ้ ใสสวยสิ เรียบร้อยครับตัวนี้ กลืนเรียบร้อย ฮ่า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 โอ้ดินแรงจริง นะครับล้างเมือกก่อนนะ เมือกเยอะ โอ้ยตัวเหลืองๆเลย ปลาไหลนาเกี่ยวข้าวติด ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ โอ้โหตัวเหลือง โอ้โหแจ๋วหนึ่งแต้มครับ ไป เสร็จแล้วครับหนึ่งแต้ม เก็บครับ นี่ครับ ตัวเหลืองๆเลย ครับท่านผู้ชม ผมแหย่ไว้รูต้นกล้วยนะครับ นู่นครับ ขาคันออกมานี่ เห็นไหมโอ้ นู่นครับ ไม่เล็กเลย ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย ผ่านหญ้าด้วย ผ่านต้นผักบุ้ง กลับดาวแล้ว หรือยัง มาทั้งหญ้า ไม่เล็กเลยนะครับ ใส่แกง กลางคืนมาก็มีผลงานอยู่นะครับ เพราะกลางวันมันกินตัวเดียวนะครับผมน่าจะเป็นอากาศร้อน เลยไม่กิน ตกกลางคืนมา กินครับ แล้วก็ออกนอก เลย เรียบร้อยครับผม ไม่เล็กนะ ใหญ่ๆสุดยอดครับ นี่อีกตัวครับผมกิน สายไม่ตึงมาก ดูครับน้ำยุบๆเอาแรงครับใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ติดครับ อู้แต่ดึงแรงนะ สู้แรงนะ โห สู้แรงครับ แต่น้ำกระเพื่อมแรงนะ น่าจะตัวใหญ่ ลงตาม มาละ มาละ มาละโอ้ย ดูหัว โอ้ย ติดขอบปากด้วย ไม่เล็กนะครับ ตัวนี้โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ เก็บทุ่นก่อน ลงเบ็ดไว้ ตัวนี้ไม่เล็กนะครับ ใหญ่ด้วย เดี๋ยว นี่ครับ ตัวใหญ่ด้วย ถือว่าสุดยอดนะครับผม ตัวที่สอง เมื่อกี้พันหญ้าเรียบร้อยนี่ตัวที่สองเรียบร้อยอีกแล้ว ใหญ่นะครับผม นี่ไม่เล็กนะ ดูมือ ทีแรก ดูในกล้องอาจจะเล็กแต่ดูตอนจับกับมือนะครับ ไซส์ใหญ่นะ ไปเก็บครับผม ครับก็ได้อยู่3ตัวนะ ข้างล่างนี่ ตัวใหญ่ นะครับผม ตัวนี้ประมาณ 6-7 ขีดได้ ประมาณนะ7 ขีด ตัวนี้ประมาณ4 ขีด 5 ขีด ประมาณ 4-5 ขีดนะครับตัวเนี้ย แต่อันนู้น 6-7 ขีดน่าจะได้นะใหญ่ๆ นะครับผม นี่ 4-5 ขีดกับ 6-7 ขีด นะครับ3แต้ม วันนี้ นั่นครับ เห็นอะไรไหมครับผมนอนอยู่ตรงนั้น เนี่ยเบ็ดผม สายก็ไม่ตึงแต่อันนู้นสายตึงแล้วก็มารัดหญ้านะครับผม รัดหญ้าแต่มานอนอยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูครับไปดูกันว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันจะกินสายไหนหรือว่ามันหลุดมา ไปดูใหญ่จังเลย โอ้โหหลุดมาครับ หลุดมา โอ้โห มันไม่ได้เล็กเลย นี่หลุดเบ็ดมา โอ้โห ดูไซส์ดิ แป้งครับปลาไหลยักษ์อีกแล้ว โอ้ดีนะหลุดมา ไม่งั้นถ้าหลุดบางทีอาจการหลุดเรามองไม่เห็น แล้วเราก็บอกว่า กินไม่อยู่แต่สุดท้ายมานอนอยู่ในคูนะครับผม ว้า อย่างนี้ก็ หวานจ่อยเลยครับผม พอได้มีกับข้าวอยู่ครับพอได้มีกับข้าวอยู่ ว้าวยักษ์ยักษ์อีกแล้วครับผม ปลาไหลนา ปลาไหลคลองนะครับผม มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ฮ่อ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 ตัวนั้นก็ประมาณ8ขีดได้นะครับผม แล้วก็มีตัว7ขีดแล้วก็ตัวประมาณ4ขีด นะครับผม2ตัว ประมาณ8ขีด1 7ขีด1นะครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา